สวัส
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่ค่ะ
สวัสดีครับอยู่กับลุงจิมมี่ลงจริงนะครับ
อ้าว มาดูไอมี เอฟ ซี นะคะมีของ ฝากมาจาก
เป็น เอฟ ซี
มีอะไร
ตา
มาจากไหนนะคะ
ตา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 พ่อตายถ่ายคู่ได้ไหม
มา
มาจาก
กำแพงเพชร
ได้เนาะ
กำแพงเพชรนะคะ
มาจาก
นำกล่อง
ถ่ายพ่อตา
กำแพงเพชร
ใบหนึ่งนะคะ
ได้
วันนี้ไม่เจอลุงพลนะ
มาฝากให้ลุง
ไม่เจอทุกคน
คะ
ไม่เจอทุกคน
ตาชาญก็ได้นะครับ
เจอตาชาญนะคะ
โอ้เขาเป็น
พ่อตาพ่อตาลุงพลนะครับพ่อตาลุงพลนะครับ
จ้าพ่อตาลุงพล
อ๋อเป็น ยูทูบใช่ไหมครับ
รับของแทนใช่
จ้า
ใช่โอ้ช่องไหนเดี๋ยวก็ฝากช่องให้
โอ้เป็น ยูทูบด้วย
ปลายฟ้า Channel
เวลา
อ่ะพี่ดา
ค่
เวลา
ถือให้หน่อย
ะ
ขึ้นไลฟ์ตาจะขึ้นไลฟ์ตอนเที่ยงนะครับ
อ๋อที่มาเมื่อวานนี้ไง
จ้า
อ๋อจะมามอบอะไรเหรอ
ครับ ฝากด้วยนะครับช่องอะไร
ช่องปลายฟ้า Channel
ปลายฟ้า
มีอะไรอยู่ข้างในให้เปิด
ของลุงชาญ
ละมุด
เอง
ลุงชาญกกอก
เหรอ
เปิดวันอาทิตย์ก็เปิดวันนี้ได้กินเลยอ่ะ
หอม
ครับขอฝากช่องเลยนะครับ
อ๋อ
ฝากช่องนะครับ
ตา
สวัสดี
ปลายฟ้า
ตา
ค่ะ
ละมุด
เปิดแทนได้ไหม
ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
หวาน
มาจากกำแพงเพชร
มาจากกำแพงเพชรค่ะ
กำแพงเพชรนะครับ ปลายฟ้า Channel นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวตาขึ้นไลฟ์ตาจะฝากให้ด้วย
ค่ะ
จ้า
เอฟซีตาชานะครับ
ขอบคุณขอบคุณค่ะ
จ้า
ครับ
แล้วก็คุณป้าท้ายบ้านด้วย
อันนี้เป็นน้องสาวใช่ไหม
ป้าท้ายบ้านอันนี้เป็นพี่สาว
นี่
ป้า
เอา
ตาตาต้องเปิดไหมเนี่ย
จริงไม่จริง นี่เป็น
<laughs>
พี่สาว
พี่นี่เป็นน้อง
ไม่จริง
โอ
เป็น้พี่น้องกันแต่ไม่เหมือนกันเนาะตา
ตายังว่าไม่จริงอีก
อันนี้ป้าท้ายบ้าน
พี่สาว
ป้าท้ายบ้านช่องป้าท้ายบ้านรู้ตา
ให้เปิดกล่องวันอาทิตย์ โอ้ต้องเปิด
ฝากช่องป้าท้ายบ้านด้วยตา
แล้วให้ใครเปิดอ่ะ
มาสองช่องเลยวันนี้
ให้ตาเปิดเหรอ
ลุงไม่อยู่ก็ต้องตาก็ต้องโทรไปถามลุงถามป้าก่อนว่าจะให้เปิดไหม
อ๋อ อ๋อ โอ้โห
เออจะให้เปิด
คำพูด
เปิดได้นะ
ไหม
เปิดได้วันนี้มันเป็นมันเป็นผลไม้
เพราะมันสุกแล้ว
เป็นผลไม้
จ้า
ค่ะ เป็นผลไม้สุกแล้ว
เออเปิดไหนวันนั้นก็เปิดได้นะครับ
จ้า
จะเปิดข้างนอกหรือเปิดในบ้านดี
ถ้าเปิดวันนี้มันจะสุก อืม มัน
เดี๋ยว เดี๋ยวต้องกินเดี๋ยว
จ้า
ใส่ตู้เย็นไว้ให้ลุงกินด้วย
ค่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวจับให้หน่อยเดี๋ยวจะไปเอามีดมาเปิด
โหเขาไม่ต้องมีหรอกตา
เอาเอาเข้าไปเปิดข้างในตาใช่รับก่อนแล้วเอาเข้าไปเปิดข้างในตา
อ่ะรับรับก่อนใช่ไหมรับก่อน รับ รับ ตารับนะครับ
ในบ้านน่ะแหละ
เปิดในบ้านนั่นแหละ
เปิดในบ้านนั่นแหละ
จ้า
ครับ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยว
จ้า
จะเปิดดูคนเดียวน่ะตา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ของ
ของฝากจากสุโขทัยนะคะ
เอา ของฝากจากสุโข
ของพี่แอดจ้า
เออของพี่แอดจาก
สุโขทัยของพี่เอส
จ้า
สุโขทัยนะ
นะคะ
จ้า
ครับ
ตา
ตาเป็นคนรับแทนนะครับโอ้โ
เอฟซีพี่แอดป้าไทยบ้าน
จ้า
ห
คือเอามาให้แทนจ้า
ตาขอขอบคุณแทนลุงพลป้าแตนด้วยนะครับ
จ้า
จ้าขอบคุณค่ะ
ครับครับ
จ้าย่าหนิงก็ได้หนึ่งกล่องนะตา
เอาเข้าบ้าน
เหรอ
พี่เอสเออพี่เอสฝากมาให้ย่าหนิงหนึ่งกล่องเหมือนกัน
เกือบจะมาไม่ทันตาเขาจะไปบ้านอยู่แล้วอะ
เหรอเออ
ฮะ
จ้า
เกือบมาไม่ทัน
โอ้ก็ตาก็อยู่เฝ้าบ้านอยู่นี่นะทั้งวันทั้งคืนตาอยู่
เหรอ
จ้า
บ้านอยู่นะครับ
จ้า ตาเอาเข้าไปแล้วค่อยเปิดเด้อเปิดวันนี้
แต่เดินเข้าไปนี่ก็กลิ่นหอมแล้วนะ
พี่แอนนี้ใจดีมากเลยนะคะ
หอมเพราะมันสุกแล้ว
ได้
ฝากทุกคนเลยเนาะ
แต่ของย่าหนิงก็ยังเริ่มหอมแล้วนะ
อืม
ของย่าหนิงก็ยังเริ่มหอมแล้ว
ของแม่ดาก็ได้ของแม่ดาก็ได้
เหรอดาก็ได้หนึ่งกล่องเหรอ
จ้า จ้า
อ๋อ
อ๋อของย่าหนิงล่ะ
หนึ่งกล่องเหมือนกัน
อืมย่าหนิงก็ได้
จ้า
มีหลาย ๆ
จ้า
มีหลาย ๆ ท่านนะคะที่ป้าเอสฝาก
คลิปนี้ก็เท่านี้นะ
มา
ไหลเยอะ
เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คุณป้าแถวบ้านด้วยนะคะ
ค่ะ
ท่านถ่ายอยู่
ค่ะ ตาชาญก็เอาเข้าไปบ้านแล้ว จะเอาไปเปิดดูบ่ ไป
เพิ่นสงสัยว่าทำไมมาคนละจังหวัด
ทำไมมาคนละจังหวัด
อ๋อเป็นพี่น้องกันทำไมมา
พี่น้องกัน
เป็นพี่น้องกันหนู
คนละจังหวัด
แต่
อยู่กรุงเทพ
อืม
แล้วนี่อยู่กำแพงแต่ละมุดอยู่
โอ้
สุโขทัย
โอ้โห
โอ้โห
คนละหม่องเลยครับ
เอ อนั่นแหละนั่นแหละถึงถึงงงถึงงง
นึกว่า
ละมุดมา
ตาถึงงง
อ๋อ
จากกรุง
ตาชาญแล้วก็เลยงงเลยค่ะ
กรุงเทพกำแพงสุโขทัยสามจังหวัด
สามจังหวัด
สามเลยนะ
อ่ะเรา
จ้า
ครับ
ไม่เข้าไปเนาะ
จ้า
เอาตามตา
อ่าไม่ต้องเออไม่เข้าไปไม่เข้ามาก็ได้นะครับตารับเลยนะครับ
โอ้แดดมาก แดดแล้ว
จ้า นี่ ตาก็เอาเข้ามาไว้แล้วนะคะนี่
ครับ
แล้วตาจะเปิดหรือเปล่า
ของของมาจากกำแพงเพชร
จ้า ของมาจากกำแพงเพชร
เออมาจากเอฟ ซี กำแพงเพชร
อันนี้บ้าน
จ้า
จาก
ลุงพลค่ะ
ใช่แล้วนะครับใช่แล้ว
จ้า
อันนี้พ่อ
นะครับ
พ่อพ่อป้าแตนนะคะ พ่อป้าแตน
จ้า
ใช่แล้วครับ
ลุงชาญนะคะ
นี่ค่ะ ตอนนี้ก็เข้ามาถึงบ้านลุงพล อ้าว ย่าไลฟ์สดอยู่ปะอ๋อ นี่ เป็นละมุดนะคะ ละมุดมาจากสุโขทัย ของพี่แอด อ่า ของพี่แอดย่าหนิงก็ได้หนึ่งกล่องเหมือนกัน พี่แอดที่เข้ามาคอมเมนต์นะ ก็ฝากมาให้ลุงพล
นะครับ เดี๋ยวขอฝากช่องป้าท้ายบ้าน
จ้า
Channel ด้วยนะครับ ป้าท้ายบ้าน Channel นะครับปลายฟ้า Channel
ปลายฟ้า Channel
ปลายเออเรียกว่าจำผิดนะ
นี่ ปลายฟ้าชาแนลกับ
อันนี้ปลายฟ้า Channel นะครับปลายฟ้า Channel นะครับ
อันนี้ป้าไทยบ้านจ้า
นี้
ป้าไทยบ้าน Channel
ป้าท้ายบ้าน Channel นะครับ
ค่
จ้า
ตัว
ครับ
ะ
จริงตัวเป็นๆมาแล้ว
เอฟ ซี เอฟ ซี ช่วยเข้าไปติดตามดูนะครับ เดี๋ยวตาก็จะ
ค่ะ
ค่ะ
เข้าไปติดตามนะครับ
ค่ะ
ตาก็ขอขอบคุณนะครับ
ค่ะ
เอฟ ซีที่
ขอบคุณค่ะ
เออให้เข้าไปติดตามให้ความรักซึ่งกันและกันนะครับ
สายเดียว
ค่ะ
ขอบคุณนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่
จ้า
ครับ
ะ
ค่ะ
ช่องไม่ดาด้วยนะช่องแม่หนิงด้วยนะ
ครับ
จ้
ขอบคุณ
เพิ่งเพิ่งมาเพิ่งมาหรือ
าค่ะ
มาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
โอ้มาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ค่ะ
จ้า
ไม่รู้ว่า
เคย
ไม่รู้ว่าคุณตาอยู่ในห้อง
โอ้ตานอน
ค่ะ
นอนนี่แหละ
นี่นะคะ
เหรอ
คืนกลางวันก็นอนนี่แหละ
อันก็ อบอุ่นค่ะ
พอดีเขามันยังเปิดไม่ได้มันเปิดได้วันนี้
แล้วก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ
กินได้เลยนะคะ
ครับครับครับก็
สวัสดีค่ะกดไลค์ กดแชร์กด subscribe ยายหนิงด้วยนะคะ
ก็เวลาตาขึ้นไหลก็
ขอขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ